เสือกับมะโรงสองปีนะคะ เป็นปีที่ค่อนข้างดุ เสือกับมะโรงนี่ดุนะ ทุกคนมะโรงก็ดุนะคะ เพราะว่าปีมะโรงอ่ะเป็นปีของการต่อสู้ ปีเสือเป็นปีของการแบบว่ายิ่งใหญ่ค่ะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำจะเจริญรุ่งเรืองมากทุกคน อะไรก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับน้ำจะเจริญรุ่งเรืองมากนะคะ ในปีนี้ เพราะมันจะเป็นช่วงจังหวะของธุรกิจเกี่ยวกับน้ำจะจะบูม จะบอกว่าทุกคนใครที่เกิดปีมะโรงกับปีเสือนะ เทคนิคการที่จะทำให้คุณนะคะแบบว่าทำอะไรก็สำเร็จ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 นะ ปีนี้เป็นปีดุให้คุณนะคะเขียนคิ้ว ถ้าสมมุติว่าคุณอะกลัวการสักไม่อยากไปสักให้คุณเขียนคิ้วโกงๆให้คุณนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนดูคิ้วนะ อันนี้คือคิ้วที่แบบว่าเห็นไหมโก่งไหมทุกคนนี่โก่งไหมเห็นไหมคะอ่า ปีมะโรงกับปี ปีเสือค่ะนะคะ ปีงูใหญ่กับปีเสือนะ ปีเนี้ยเขาบอกว่าให้เสริมฮวงจุ้ยที่หน้านะคะ ใครที่อยากแบบว่ารุ่งปังแล้วเป็นที่รักนะคะ เป็นที่รักประสบความสำเร็จผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ถ้าสมมุติว่าคุณน่ะ ไม่ได้ไปสักคิ้วไม่ต้อง คือคือไม่จำเป็นต้องสักนะคะใครคิ้วสวยอยู่แล้วให้ไปกันคิ้วฟังนะ นี่บอกเทคนิคนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค้าขายร่ำรวย คนจะตัดสินใจซื้อคุณ คุณจะมีเสน่ห์นะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีดุ ถ้าสมมติว่าปีดุอะค่ะ เราต้องทำหน้าให้สว่าง ไปทำคิ้วโก่ง คิ้วโก่งก็คือ เนี่ยค่ะ ไปกันนะคะ ไปร้านเสริมสวยกันสิบบาทนะคะ บางร้านกันให้ฟรีไหมถ้าเกิดคุณเป็น ลูกค้าประจำให้เขาอะกันคิ้วโก่ง โอเคนะหนึ่งแล้วนะ กันคิ้วโก่งนะ บางคน อยากสักก็ไปสักไม่เป็นไร แต่ต้องบอกเขาว่าสักคิ้วโก่ง โอเคไหม เพราะปีนี้อะค่ะ ถ้าคิ้วคุณโก่ง หมายถึงว่าคิ้วคุณเนี่ยเนี่ยโก่งคือแบบนี้ทุกคนนี่นี่นี่เห็นไหมขึ้นไปตรงเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าสักคิ้วโก่งเห็นไหม อ่า ประมาณนี้นะคะ มาโก่งตรงปลายนะ ไม่ใช่มาโก่งตรงกลาง บางคนมาสักคิ้วโก่งตรงกลางนะคะ เออ ทุกคนคิ้วโก่งนี่คือแบบว่าโก่งตรงนี้นี่นี่นี่ตรงจะปลายนี้นะคะ ให้เขากันหรือว่าไปสักก็ได้เขาบอกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จ คุณทำอะไรอยู่ คุณจะพูดง่ายขายคล่อง เจรจาอะไรก็ประสบความสำเร็จ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ลองนะ ใครที่ไม่อยากสักก็ไปกันเฉยๆ พอประมาณ ยี่สิบ วันกันที ยี่สิบ วันกันทีอย่างเงี้ยค่ะ อะคิ้วแล้วหนึ่งนะ ทีนี้ปากทุกคน นี่นี่นี่คือปากอีฉันไปสักมานะเนี่ย ดูนะปากใหญ่ขึ้นไหมเออเขาบอกว่าปีนี้ เราอ่ะจะได้ทรัพย์ใหญ่ทุกคน คนปีมะโรงคนปีเสือ จะได้ทรัพย์ใหญ่ แต่คนปีอื่นอย่าน้อยใจนะ คือคุณน่ะได้ทรัพย์ใหญ่แน่ๆอยู่แล้ว แต่ว่าสองปีนี้เขาจะต้องแบบใช้พลังเยอะทุกคน คนปีเสือกับคนปีมะโรงปีนี้ต้องใช้พลังงานเยอะมากนะคะ เหนื่อยมาก เอ่อพูดมากเอออันนี้จริงนะคะ เหนื่อยมาก พูดมากทำมาก เอออะไรต้องมากกว่ากว่าทุกปีอ่ะกว่ากว่าปีเถาะกว่าปี อะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพราะฉะนั้นเขาถึงต้องเสริมนะคะเพื่อให้เขาไม่ต้องเหนื่อยแบบขนาดนั้น เพราะฉะนั้นการเสริมมีสองแบบหนึ่งเสริมคิ้วโกงสองเสริมปากใหญ่เกี่ยวกับการเจรจา เกี่ยวกับการดูดซับ พูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง เจรจาอะไรประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ ทุกคนถ้าไม่งั้นอีฉันไม่เจ็บตัวหรอกค่ะอีฉันเป็นคนที่แบบว่าเชื่อแล้วเชื่อเบอร์ล้านอ่ะทุกคนใครก็ฉุดอีฉันไม่อยู่เข้าใจเนาะ มันจะเจรจาสำเร็จโอเคไหมคนฟังเราเขาจะแบบว่าเหมือนเรามีวาทศิลป์ในการพูด เขาจะหลงเสน่ห์เราเวลาเราพูด ทุกคนก็ไม่รู้สินะ เออมันจริงอ่ะ ก็มันจริงอ่ะนะคะ ก็ก็จริงอ่ะ ก็เจรจาอะไรก็สำเร็จง่ายอ่ะ เพราะฉะนั้นค่ะวาจานะคะ ใครที่เกิดมะโรงกับขานนะ วาจาต้องไปทำปากให้ใหญ่ขึ้น เขาเรียกว่า เหมือนปากเรียกทรัพย์คิ้วโกร่งเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเจรจาอะไรก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จ